สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็เตรียมความพร้อมมาแล้วนะคะ จะมาป้อนกล้วยหวานๆให้กับสองสาวนะคะ ดูสองสาวหิวกันแล้วนะคะ หลังจากเลิกงานกลับมาเนาะนะคะควานชิดสวัสดีคุณแม่หน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เชือกละหนึ่งตะกร้านะคะ ในหนึ่งตะกร้านี้ก็จะมีสองเครือนะคะ ก็จัดล้างเรียบร้อยนะคะ ให้พี่เฟิร์นหนึ่งตะกร้านะคะ แล้วก็ประกายอีกหนึ่งตะกร้า <laughs> โอ้ยหิวแล้วนะคะ ควานชิดเร็วๆหน่อยค่ะ นะคะ ดูพี่เฟิร์นประกายขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อนนะคะ เป็นกล้วยจากคุณแม่ใหม่นะคะ FC พังน้องฝ้ายนะคะ ท่านก็เมตตากล้วยหวานๆให้กับน้องช้างนะคะ หวานๆ โอ้ยหวานแล้วหวานอีกนะคะ นะคะ ก็กล้วยกำลังสุกพอทานนะคะ สุก ห้าเครือนะคะ ก็แบ่งมาให้ทานสี่เครือนะคะ เชือกละสองเครือนะคะ อีกเครือหนึ่งจะเอาไว้ให้ทานในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ มีอันดิบอยู่ด้วยนะคะ ยังไม่สุกอีกหลายเครืออยู่นะคะ ก็ขอบพระคุณคุณแม่ใหม่มากๆนะคะ ที่เมตตาน้องช้างประกายแก้วแล้วก็พี่ใบเฟิร์นนะคะ หนูยายอ้วนตุตะ ขึ้นกินผลไม้อยู่บนกองดินใหญ่ๆนะคะ กองดินก็เป็นกองดินนะคะ จากคุณแม่ใหม่นะคะ ท่านเมตตาให้กับพี่ใบเฟิร์นนะคะ ได้มีที่พักพิงนะคะ ได้หลับนอนนะคะ ส่วนกองของประกายเหลือนิดเดียวนะคะ ประกายเล่นดินเก่งมาก ก็วันก่อนนี้นะคะ ลองเปลี่ยนสลับเปลี่ยนหลักผูกประกายกับพี่เฟิร์นนะคะ ก็มาทำกองดินของพี่เฟิร์นเละเทะก็เลยย้ายไปอยู่ที่เดิมนะคะ นะคะ ว่าพี่เฟิร์นเขาจะถนอมนะคะ ถนอมของตัวเอง โอ้โห มีสะบัดหางใส่ด้วยนะคะ <laughs> ดูเสียงแต่ละเชือกทานผลไม้กัน แบบเจียวจ้าวเจียวจ้าวเลย อร่อยไหมประกาย ตะกร้าประกายนะคะ แตกแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูพี่เฟิร์นกันนะคะ แล้วก็วันนี้เสบียงของเรานะคะ ในรอบดึกวันนี้ก็จะมีหญ้านะคะ แล้วก็อ้อยนะคะ ก็เป็นอ้อยจากคุณแม่ใหม่นะคะ ท่านเมตตาทุกบ้านเลยทั้ง 6 บ้านนะคะ ในหมู่บ้านเล็กๆนะคะ หนองอีคูนเราเนาะนะคะ ส่วนสับปะรดหมดแล้วนะคะ สับปะรดหมดเกลี้ยงเลยนะคะ หมดแล้วนะคะ สับปะรดหมดเมื่อวานนี้ใช่ไหมควานชิด สับปะรดหมดเมื่อวานนี้นะคะ หมดแบบเกลี้ยงเลยนะคะ วันนี้นะคะ ควานชิดเลิกงานมาก็พากันไปตัดหญ้านะคะ แล้วก็เตรียมจัดผลไม้ป้อนให้กับสองสาวก็จะเป็นกล้วยหวานๆนะคะ เป็นอาหารเสริมให้กับพี่เฟิร์นแล้วก็ประกายนะคะ บำรุงสองสาวนะคะ <laughs> ประกายต้องบำรุงหนักๆหน่อยนะคะ ประกาย พี่เฟิร์นนะคะอ้วนมากเลยพี่เฟิร์น ฟินมากค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ใหม่มากๆนะคะ <laughs> นิ่งเลยนะพี่เฟิร์นเมื่อกี้นี้ อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ทาน มัวกำลังจัดล้างกล้วยกันอยู่ก็พี่เฟิร์นอารมณ์หงุดหงิดนะคะ ไม่ได้ทาน ตอนนี้นิ่งแล้วนะคะ ฟิน ฟินกับของหวานๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะปิดคลิปเลยเนาะนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่ใหม่นะคะ ที่เมตตาช้างตกงานนะคะ ได้มีอาหารได้ทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ้อยนะคะ กล้วยหรือว่านะคะ แสงสว่างให้น้องช้างนะคะ ทุกๆเชือกเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า พี่เฟิร์นสวัสดีค่ะหน่อย เอา พี่เฟิร์นเมินนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ